สวัสดีครับ มาวันนี้ทีมงานออกไปเลี้ยงกันคือเก่าครับมาเมื่อนี้ปล่อย ไปเลี้ยง ปลาท่ามูลแล้วครับมา แอดมินปล่อยก่อนคอกแรกครับ รอหมูอยู่ครับ เลี้ยงงูให้เทคครับช่วงนี้ ทีมงาน ปั่นจักรยานครับเดี๋ยวนี้คุณเอาจักรยานมาเพียบครับ สี่ชายชะกันเหมือนเดิมครับนะ เป็น มากันแล้วครับคุณ นี่วันนี้เป็นไฮเทคยุคใหม่ครับจักรยาน มากันเลยครับ นะ งัวงามอันดับสองครับ ผสมอันดับสาม แล้วก็พอเดชครับ อันดับสี่ เดี๋ยวก็ออกมา ออกมาได้วะละบัน โอ้ออกมาได้เสยเอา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  เขาหัวเขาสวน โอ้ฉลองรถใหม่ตัวมื้อนี้ ปาดบ่อยบ่อยเสียเปรียบเลยวะ บ่อยเสียเปรียบหมูนะครับเนี่ย ฉลองรถใหม่มาเลย มอเตอร์ไซค์ก็ได้ดอกงัวเร็วอยู่ อ่าครับขอผสมตามมาครับนะ เอิ้น ทีมงานวัยรุ่นสีวัยรุ่นเลยครับนี่ ชายล้วนชายล้วนครับอ่ะสีขอกเขา คือเก่านั่นก็เป็นแปลงยาของเถาพ่ออ้วมครับจะเลี้ยงโคขุนนะครับเนาะ เพิ่นกำลัง เป็นบรรยากาศอยู่เพิ่นกำลังเตรียมคอกเตรียมแปลงหญ้าอยู่ เพิ่นเอางัวมาเขาจะไปเบิ่งครับเนาะ กำลังสิเฮ็ดเลี้ยงงัวครับ แถวๆนี้ก็มีหลายคอกอยู่ครับ ไปครับโอ้หวบมาเล็กไรนะครับเอ้านี่ครับโอ้ ของแท้ครับนี่พอเดชเขาจัดเลย ไปเมื่อเรางัวแอดมินก็ไปละบาดนี้ขี่รถน้ำเพิ่นก่อนบัด ถ่ายคลิปอยู่นี่ละ นี่ดอนปูตาครับนะ บ่ท่านได้ เอ่อ บ่ท่านได้ยกบ้านหอเพิ่นใหม่เนาะมันก็มีโครงการกันอยู่ครับ อาจสิหางบประมาณมายกอยู่ครับเนี่ยต้องรอจักพักหนึงพุ่นละครับ นะครับเพิ่นครับ ไปแล้วครับ วันนี้ก็เป็นของสวนทอแม่ดมครับควายงามควายยี่สิบตัวครับเพิ่นก็ถมที สิปลูกหญ้าหรือสิเฮ็ดคอกควายก็บ่แน่ใจครับเนาะ นี่ครับ เป็นที่เดิมเอาเอาปลาซักมาครับ โอ้ เอาไปให้งัวต้นไหม
ถ่ายรูปน้ำ
ครับ เอาปลาซักงัวเราก็หลายตัวอยู่ครับเนาะเลี้ยงน้ำกันอยู่ปล่อยน้ำกันแต่ปีนี้บ่ค่อยเจอครับ ก็ปลาซักบ่ทันได้ไปเยี่ยมเยียนครับเนาะ ครับ ครับไปแล้วนี่คอก ฟางของแม่ดมครับแม่ดมพ่อล้านครับนี่ ของควายครับ ครับส่วนคอกใหญ่บักใหญ่เลยครับพันกว่าก้อนเนาะ พันกว่าก้อนปรับพื้นที่จังสิเฮ็ดคอกหรือสิปลูกหญ้าบ่แน่ใจครับเนาะต้องรอเบิ่ง มันอาจจะย้ายคอกควายมาอยู่พี่ก็ได้ครับเนาะ ที่ในบ้านมัน หนาแน่นครับเนาะแออัด อาจจะย้ายมาอยู่ด้านนอกครับ ไปกันแล้วครับควายงัวเฮาไปกันแล้วเอานำไปครับ ไปกันเรื่อยๆแล้วครับ ครับ ทีมงานฝั่งนี้เริ่มเปลี่ยนมาเป็นจักรยานมาแล้วครับเนาะ ใส่จักรยานกันแล้ว นี่พื้นที่เริ่มขยับขยายมาครับเนาะตั้งร้านค้าร้านหยังครับ เริ่มสิ พัฒนาออกมาครับเสาไฟก็มีครับ ใหญ่บ้านใหญ่ซองถมทีนี่ครับนี่ก็เป็น เตยครับ น้ำประปาก็ใส่จากนี่แหละครับเนี่ยนะ กำลังลอกครับโครงการกำลังลอกครับ ตรงไปนั่นก็เป็นพระใหญ่ครับพระสุวรรณมงคล นะครับกำลังทำการลอกอยู่ครับ จะมีเป็นอ่างเก็บน้ำครับสำหรับหมู่บ้านเนาะ น้ำเตยครับเนาะ นะครับ นี่ครับร้านเปิดใหม่ครับนี่นะ กลายไปทางมูลทางรัตนะขามฝ่ามูลมาแวะได้ครับเนาะ บ้านกันเองครับ น้ำเย็นๆอยู่แถวนี้ครับ
น้ำเย็นกินสมกินแซว
กินสมกินเสียวครับเพิ่นกำลังตั้งร้านครับเดี๋ยวน้ำมันก็มีแล้วครับนี่ไปเบิ่งไกลๆนะครับ ครับ
เกี่ยวเหงามันเดี๋ยวมันมันมันเดียวดีเนาะ
โอ้
เกี่ยวเหงาไปไปเหยียบกับ
โอ้หมดสัตว์ครับ แอดมินลืมเบิ่งกล้องครับ นี่ครับมันเปิดไหมครับนี่กายมา ทางทุ่งกุลาขามไปรัตนะก็มีร้านค้าพอได้แวะอยู่ครับเนาะ กระทิงแดงสปอนเซอร์ เล็กๆน้อยๆครับเนาะ กำลังขยขย ขยายร้านครับเนาะขยับขยายออกมาจาก ในบ้าน เอา นี่ครับมาแวะได้ครับเนาะ ไปเล่นน้ำมูลก็มาแวะได้พระใหญ่ก็แวะได้ครับวันนี้ครับ ใกล้ๆพระสุวรรณมงคลนี่แหละครับ ซื้อร้านมาท่านมีครับเอ้า ครับร้านบักม่วงหวานว่าซั่นเนาะ ตั้งใหม่ๆสดๆร้อนๆครับ
หวานนี่
หวานอยู่ครับนี่ม่วงก็มีครับบรรยากาศบ้านๆครับเนาะ มานั่งกินน้ำจักแก้วก็ได้ครับบ่เสียเงินครับ แม่นบ่
มันเล่นน้ำก็ได้
<laughs> เดี๋ยวแอดมินไล่งัวไปก่อนบ่แม่นลงสวนเพิ่นบ่ล่ะครับเอ้า จะมาเบิ่งใหม่ครับเนาะ อย่าลืมมาแวะเพิ่นนะครับเด้อ ครับนี่ก็สวนผสมกับออกมาอยู่ด้านนอกกันหลายครับ นี่ครับ นี่ครับผมว่าปลูกผักปลูกหญ้า เกษตรพอเพียงกันอยู่นี่เริ่มฮิตครับเป็นโครงการที่ดีครับ ของ รอเก้าครับ ในหลวงองค์กรครับ เป็นโครงการที่ใช้ได้ครับนะ เกษตรพอเพียง อยู่ใดบ้านเฮาครับค่าใช้จ่ายเกษตรผสมผสานครับสร้างรายได้ครับ ผสมผสานทำหน้าทำไร่ครับนะ หมูไปไกลครับท่านหมูครับเดี๋ยวแอดมินค่าแต่นี่ อัดคลิปอยู่ วัวมันก็แวะไปเรื่อยเปื่อยครับบ่ท่านหมูครับ ทีมงานไปก่อนล่ะลงกินน้ำก่อนขามสะพานพุ่นละครับ เราก็จะไปถึง น้ำพุ่นละ จังสิสิ้นสุด รอบนี้ครับเนาะ ไปลงน้ำเราจังเช้าทายเนาะเอาตามไปยาวๆครับมา แวะกินข้างทางไปเรื่อยครับนะ ธรรมดาครับ จักรยาน หาเล็บหาหยังไปลงข้างทางไล่บ่ฮอดมุงง่ายครับ คือจิงจ่อของมาครับถ้าอยู่ข้างทางนี่โอ้ยครับ ต้องไล่สิลงเขาลงน้ำนะครับ เท้ากันใหญ่ครับเนี่ย เอ้ย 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 หมูก็ไปหอดใส่เลยเร็ว กับทีมงานขึ้นไปหอดไกลครับนี่ของแอดมินนี่ แวอยู่บุอยู่เศร้าไป แรงกระน้ำแห้งหลายอยู่ครับน้ำมูลก็เห็นสันมูลโน่นมูลอยู่ครับ นี่ครับ ภาพหน้าแรง นี่ไต้ฟ้าครับ น้ำก็แห้งครับนี่ย่างความได้ครับนั่นแต่แต่มีน้ำจับน้ำอย่างครับจับ ย่าง ลักมองแซวครับนั่นมันใส่ตาข่ายใส่มองดักปลา แล้วก็หาอยากหากินก็มีว่านแหครับคน หากินข้าวปลาหน้าฮ้อนครับ ไกลๆพุ่นครับดำๆนั่นก็งมหอยทรายครับ ช่วงนี้อากาศร้อนน้ำแห้ง พอได้ยาได้กินอยู่ครับเนาะ บ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะครับ หากินได้ครับมีน้ำอุดมสมบูรณ์ครับ แอดมินมันทันลงอยู่ครับ ทีมงานลงไปกินน้ำเมื่อแล้วครับ ขาดกันแห้งครับ ขึ้นแล้วครับ แอดมินต้องลงน้ำกลนครับ ไป อันนี้ขึ้นลงครับนะ อันนี้ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา หาคิวลงอยู่ครับ ขึ้นแล้วครับนะ เอ้ย ครับ มากินน้ำกันครับ เพื่อนก็ไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวค่อยๆนำไปครับ ครับขึ้นไปแล้วครับอ่ะ วันนี้เราก็ตามหมูแล้วครับบานนี่ก็โอเคแล้วครับกินน้ำแล้วบานก็ไปเลี้ยงเต็มตัวแล้วครับมื้อนี้ กินน้ำกินท่าแล้วก็ไล่เขาไปเลี้ยงกันครับอ่ะ ตากแดด อ่อนไหมที่เก่าครับหน้าแดดหน้าดำเพิ่งเก่าขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม